ด้วยเหมือนกันตอนนี้ทำเสร็จแล้วกำลังจะยกขนมหวานที่ใหญ่อลังการตระการตานี้ไปส่งให้กับกรรมการทว่าระหว่างยกเคลื่อนที่ไปอยู่นั้น ดูเหมือนว่าขนมหวานขนาดใหญ่นี่น้ำหนักเยอะเกินไปทำให้เสียหลักมันล้มลงมาฟาดหัวเข้าเลยโป้ง ไปต่างโลกไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ใช่เลยเหี้ย เฮ้ย ไอสัตว์กูต่อยแม่งต่อยแม่งใช่เขินเหี้ย ต่อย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  กูนั่งไถไว้เนี่ย เออสักเรื่องจิ้มมาเอ้ยไอ้เหี้ยต่างโลกบอกใช่เขินเหี้ย เฮ้ยไม่มีแต่อย่างนี้วะไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย มันมีแบบ อย่างอื่นไหมน้องๆไอ้ มันไม่มีเลยเหรอ ควยมีแต่คนเม้นแนวนี้มาไอ้เหี้ย โอเคยังมึงไม่ต้องตกนรกก็ได้ไปต่างโลกไปต่าง ดีดีเออไปไปกูจะไปกับมึงเลยไป กูไม่ต่อต้านเลยกูจะเข้าร่วมด้วย เอาไปก็ไปกูต่อยแม่งต่อยแม่งใช่เขินเหี้ย ต่อย กูไม่ต่อต้านเลยกูจะเข้าร่วมด้วย เอาไปก็ไป